รารถนาแล้วจึงได้นำมา ถวายข้าวมธุปายาส ที่ต้นอชปาลนิโครธนี้ เพื่อว่าเป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็ นาง ก็ได้ บวงสรวงเทวดาที่ตรงนี้ แล้วที่ตรงนี้ก็เป็นที่ เสวยมุตสัปดาห์ที่ 5 ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ก็เลยทำให้ อันนี้มีความสำคัญ ชาวพุทธทั้งหลายก็พากันมา อันนี้ก็มีเยอะ มา มีความสำคัญต้นอชปาลนิโครธ คนก็มา บูชาสักการะ สถานที่ อธิษฐานแล้วสำเร็จอธิษฐานแล้วสำเร็จ ก็เป็นสถานที่เสวยวิมุตติสัปดาห์ที่ 5 ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ หลังจากที่วงสวยมุตตามที่ต่างๆ แล้วก็กลับมาที่นี่อีกนะ ก่อนที่จะเสด็จไป ที่เมืองพาราณสี ก็ได้มา ทับนั่งแล้วก็ได้เสด็จไป ที่ เมือง พุทธคยาไปพาราณสี แล้วก็ได้ ไปแสดงธรรมที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ได้ กลับมาที่คยาอีกครั้งหนึ่งถือว่า เป็นที่สำคัญที่ ชาวพุทธทั้งหลายก็พากันมา ไหว้บูชาสักการะ ที่ สำคัญ มีชาวพุทธ ได้มากราบไหว้มา บูชาสักการะ ถือว่าเป็นบุญ อันนี้ก็จะเป็นต้น หลัง ตั้งแต่ก่อนก็จะไม่ นานขนาดนี้ 2,000 กว่าปี 2,000 กว่าปี